อ่าสวัสดีครับผมมิตรรักนักขุดทั้งหลาย นักลงทุนด้วยเนาะเอ่อทุกๆแอปเลยที่ผ่านมาเจอแล้วก็ ตั้งใจมาก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดีเข้ามาฟังมา สาธยายเนาะใครฟังจบก็ขอบคุณด้วย <laughs> อ่ะผมก็ทำคลิปขึ้นมาเนาะก็มาฝากเตือนเนาะสำหรับแอปตัวเนี้ย ก็มีหลอกให้สมัครตามเฟซนะครับผม rate ร้อยยี่ rate หนึ่งร้อยบาท อันนี้ไม่มีจริงนะครับผมค่าเชิญแอปเนี้ยได้ไม่ถึงสิบบาทนะครับผม ได้ไม่กี่บาทเองนะครับผม บางแอปบางคลิปที่ผมทำขึ้นมาไม่ได้ค่าเชิญไม่ได้อะไรเลยนะครับผมอย่าง เอ็กซ์ เอ็ม อี อะไรเนี่ย ไม่ได้ค่าเชิญอะไรเลยนะครับผมคือทำขึ้นมาเฉยๆนะครับผม ไม่ได้เงินเอาง่ายๆไม่ได้เงินอะไรเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ หลอกให้สมัครเนาะ หลอกให้สมัคร เอ่อแล้วก็บล็อกกันเนี่ยไม่มีหรอกนะครับผมแอปแอปขุดเนี่ยมันมันได้ค่าเชิญไม่เยอะหรอกนะครับผมไม่ถึงสิบบาทหรอกนะเพื่อนนะ หกเจ็ดบาท <laughs> ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือเป็นกำลังใจเนาะก็คือ แต่ว่าที่มาแนะนำมันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราทำไปไม่ได้เงินทำทำไมอ่ะอ่ะ ก็คือมันไม่ใช่ว่าไม่ได้เลยนะครับผมมันก็ได้แต่มันได้ไม่เยอะแต่ว่าแอปขุดมาแนะนำเนี่ยว่าแอปมันเล่นง่ายนะครับผม อ่ามันเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาเนาะ อ่าอย่างผมเนี่ยผมผมทำคลิปลงเนี่ยคือคือผมเพิ่งเลิกงานมานะเพื่อนนะผมก็มาทำคลิปหนึ่งคลิป อ่าไอ้สร้างรายได้จาก YouTube อ่ะมันก็สร้างไม่ได้ง่ายๆหรอกนะครับผมอ่ามันต้องมีผู้ติดตามเป็นพันคนในยอดดูเอ่อสี่พันชั่วโมงอะไรเงี้ยถึงจะสร้างได้แล้วก็ทำเผื่อมันช่วยเพื่อนๆได้นะผมไปเจอหลายคนในเฟซอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ผมก็ดีใจเนาะอ่าผมก็เชิญเพื่อนแล้วก็มีมีเหรียญเนาะ ถ้าใครเอ่อ ถอนไม่เป็นอ่าถอนไม่ได้สมัคร Binance ไม่ผ่านสมัคร Bitkub ไม่ผ่านหรือถอนไม่เป็นมันซับซ้อนเนี่ย ก็ทักเฟซเดี๋ยวผมจะทิ้งเฟซไว้ให้เลยก็คือ ทักมาขายเหรียญกับผมเลยอ่าผมก็จะตีราคาให้หน้าหน้าแอปเลย ราคาณปัจจุบันซึ่งราคาตอนนี้มันขึ้นทุกวันเลยนะเพื่อนนะ ทำคลิปกันก่อนๆนู้นมันลงไป มันไม่ได้ลงนะแค่เริ่มต้นเปิดหัวมามันก็ห้ากว่านะตอนนี้มันจะขึ้นหกดอลลาร์นะเพื่อนนะก็ดีใจกับผมด้วยนะกับตัวแอปเขาด้วยเนาะ ส่วนรางวัลก็มีจากการเอ่อ เนี่ยฝากกินดอกเบี้ยแค่นี้เลยฝากกินดอกเบี้ยกับเช็คอินแล้วก็เชิญเพื่อนแค่นี้แหละแค่นี้เลยภารกิจมันน้อยนะอ่าก็เลยมาแนะนำมันเหมาะสำหรับคนไม่มีเวลาเนาะเรามีติดมือถือไว้เนี่ยสักวันหนึ่งแอปตัวนี้มันจะช่วยเพื่อนๆได้นะมันก็จะหมุนไปแบบนี้เพื่อนตลอดปีตลอดชาติเลยนะเนี่ยเนี่ยหมุนไปตรงเนี้ย อ่า หน้าแอปก็ประมาณนี้เนาะส่วนวิธีสมัครก็บอกไปแล้วเนาะ อ่า วิธีสมัครวิธียืนยัน เอ็ม บี เอ ดี แล้วก็วิธีสแกนเข้าร่วมอ่าส่วนมากก็ไม่สแกนกันเนาะแล้วก็เก็บช้านั่นก่อนนะ ส่วนสแกนก็บอกไปแล้วเนาะบอกทุกคลิปเลย น่าจะน่าจะรอบที่สองร้อยแล้วนะนะอ่าการสแกนเนาะ ก็คือ เนี่ยพอเราสแกนไปเราเข้ามาตรงนี้อ่ารางวัลจูงใจมันจะเก็บได้ไวขึ้นนะเพื่อนนะสแกนอ่าเขาจะส่งรางวัลมาให้เราทุกวันเลย อ่ะเราเข้ามาตรงนี้เราเข้ามาเช็คดูทุกวันนะ อ่าศูนย์รางวัล อ่านี้เราไม่ต้องขุดนะเรารางวัลเอาเลย อ่ากดรับเลยส่งมาให้แล้ว มับก็ให้ มับก็ให้อ่ามีอยู่ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเห็นปะ อ่า มันก็ถอนได้นะรางวัลตรงนี้อ่าก็ถอน อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะมาอัปเดตแอปเฉยๆเนาะก็มาดีใจกับตัวทางแอปเขาเนาะก็มูลค่าเหรียญจะขึ้นไปเตะหกดอลลาร์แล้วนะเพื่อนนะเปิดตัวมาได้เอ่อกี่วันวาเปิดตั้งแต่หนึ่งธันวาก็ สิบแปดเปิดตัวมาได้สิบแปดวันนะเพื่อนนะ แค่สิบแปดวันนะอ่าราคาเหรียญตรงนี้เพื่อนนะอ่า ไอ้ตรงนี้เป็นกิจกรรมเซลฟี่นะเพื่อนนะ ก็คือไปเซลฟี่ตามสถานที่ต่างๆนะ แล้วก็จะได้มาสามเหรียญนะเพื่อนนะผมก็ทำไปแล้วนะเออมันได้ศูนย์จุดสามไม่ใช่สามเหรียญได้ศูนย์จุดสามนะ คือไปเซลฟี่แบบนี้เลยเนี่ยรูปที่มันเขียนเนี่ยเห็นปะ สีฟ้าเนี่ยเซลฟี่แบบนี้เลยแล้วก็ส่งให้เขาดูนะ เขาจะส่งรางวัลมาให้เพื่อนๆนะแต่มันต้องสแกนก่อนนะ สแกนเขาลงจนก็ คิว อาร์ code ที่ผมส่งให้เพื่อนอ่ะ จะให้ดูนะใครยังไม่สแกนเนาะถึงมาเจอคลิปนี้ ก็คือแคปหน้าจอคลิปเนี่ยเออแคปหน้าจอ คิว อาร์ code เนี่ยไว้เลยนะครับผม เนี่ย ตัวนี้เห็นปะใช้การสแกนบนหน้าแรกเพื่อเข้าร่วมชุมชนเขาจะได้ส่งรางวัลมาให้เพื่อนถูกนะแคปไว้เลยแล้วก็เอาไปสแกนเผื่อใครผ่านมาเจอคลิปนี้หรือยังไม่สแกนก็คือเขาจะส่งรางวัลมาให้เราทุกวันเลยตรงไอ้รางวัล เอ็ม อี รางวัลจูงใจอ่ะนะทุกวันเลย มันจะตัดทิ้งเที่ยงคืนนะถ้าไม่มากดรับมันก็จะหายไปนะรางวัล มากน้อยก็แล้วแต่วันนะเพื่อนนะ อ่าเนี่ยบังแคปหน้านี้เอาไว้เลยแล้วก็ไปสแกนนะอ่าแคปไปเลย อ่าโอเคเนาะหวังว่าแคปนะไหนบ้างมันจะมีการสแกนตรงนี้เห็นปะ กดเข้าไปเลย อันนี้รอบรอบที่สองร้อยหนึ่งนะอ่าจะนับทุกจะทำตลอดเลยไอการสแกนเนี่ยเพราะว่ามัน คือเพื่อนๆเก็บช้านะผมดูแล้วนะ เนี่ยเราสแกนไปเลยกดจิ้มเข้าไปเลย ผมกดไปแล้วนะไม่ค่อยติดนะเพื่อนนะอ่า เนี่ย คุณมีความเสี่ยงสแกนอยู่แล้วอ่าเรียบร้อยเข้าไปแล้วเข้าได้ครั้งเดียว ขายก็ตรงนี้นะสำรวจนะเพื่อนนะ อ่าคลิปนี้จะไม่ยาวเนาะเพราะว่ามาอัปเดตแอปซึ่งราคามันขึ้นนะเพื่อนๆนะเหรียญตัวอื่นหรือแอปอื่นจะตกก็ตามแต่ตัวเนี้ยมันขึ้นนะเพื่อนนะ เออเราก็ล็อกอินก่อน อ่าใช้ เอ็ม อี ของเราอ่าล่างสุด เอ็ม อี เราก็เชื่อมต่อก่อนนะเพื่อนนะ เชื่อมต่อก่อนมับ อ่าเราเข้าล็อกอินแอปอะไรก็ได้ใช้ เอ็ม อี หมดนะเพื่อนนะ อนุญาตแอปเราเชื่อมต่อ กลับมาที่เดิมแบ่งหน้าจอสองจอแบบนี้นะ อ่า มับก็ให้ อ่า นี่เพื่อนดูเราทำคลิปกันแต่ก่อนตอนนี้ ห้าจุดเก้า ก็คืออีกนิดเดียวก็จะเตะหกดอลลาร์แล้วนะเพื่อนนะเปิดตัวสิบแปดวันแค่สิบแปดวันเองอะ แล้วเพื่อนไม่ต้องไปคิดดูเลยผ่านไปแค่ปีสองปียังไม่ต้องไปพูดถึงเลยนะเพื่อนนะ มีเหรียญเดียวขายสิบดอลลาร์ยี่สิบดอลลาร์คือมีเงินใช้เลยนะเพื่อนนะ ตอนนี้เป็นประเทศไทยของเรานะเพื่อนนะ อ่าเพื่อนจะขายให้กับประเทศไทยของเราก็ดีนะเป็นภาษาไทยนะอ่า แต่เขารับขั้นต่ำที่หนึ่งเหรียญขึ้นไปนะ อ่ารับขั้นต่ำที่หนึ่งเหรียญคือเพื่อนๆต้องมีหนึ่งเหรียญถึงจะขายได้นะเนี่ย จำกัดจำนวนนี่คือจำนวนเหรียญที่เขาจะขายได้นะแล้วก็จำกัดสูงสุดที่เจ็ดสิบเจ็ดสิบเหรียญนะ อ่าส่วนข้างล่างนี่ก็จะราคาก็ต่างกันไปต่างกันคืออะไรอะทำไมมันถึงต่างอะต่างที่กระเป๋านะเพื่อนๆนะ กระเป๋า แล้วก็ประเทศอ่ากระเป๋าแล้วก็ประเทศอ่ะแต่ละกระเป๋าเพราะว่า อย่างกระเป๋าต่างประเทศมันก็จะถูกนะเพื่อนนะ กระเป๋าที่เพื่อนมีอ่ะ อ่าก็คือกระเป๋าที่แพงที่สุดที่ผมแนะนำไปรอบแรกอย่างที่บอกไปก็คือเป็น Binance ไทยกับ Bitkub นะครับผมอ่าก็คือ อ่าเป็น Binance ไทยอ่าส่วนประเทศไทยของเราเองเนี่ยที่เขารับเปิดขายรับซื้อเหรียญก็เป็น Bitkub นะอ่าเห็นปะยังมีกระเป๋าอยู่หมายเหตุคือกระเป๋า คือแอปที่เพื่อนๆมีเอาไว้รับ ยู เอส ดี ที คือเอาง่ายๆอ่ะแนะนำแค่สองแอปพอก็คือ Binance ไทยกับ Bitkub ขายได้ราคาดีที่สุดกระเป๋าอื่นขายได้หมดเลยรับได้ประมาณห้าหกสิบกระเป๋าแต่ว่ามันถูกผมก็เลยไม่แนะนำนะเพื่อนนะเนี่ยเพื่อนๆดูนี่ หนึ่งเหรียญ หนึ่งดอลลาร์เออถูก Binance ไทยกับ Bitkub เนาะอ่าส่วนเหรียญตัวนี้ก็สามารถซื้อได้นะเพื่อนแต่ว่าไม่แนะนำนะเพราะว่าราคาเหรียญมันแพงมากเลย ไอที่ซื้อเนี่ยไอเห็นดอลลาร์เนี่ยไม่ใช่เต็มเหรียญนั้นเพื่อนนะเป็นศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่ศูนย์จุดหนึ่งนะเป็นเศษของเหรียญอีกทีหนึ่งอ่ะ โอ้โคตรโหดเลย โหดมากๆเลยนะเพื่อนนะราคาเหรียญนะ เนี่ยราคาที่เราจะซื้อไปอ่าซื้อไปฝากกินดอกเบี้ยนะ อ่าส่วนตรงนี้เขาจะเขียนว่าเห็นไหมคำสั่งซื้อเสร็จสมบูรณ์เอ่อสามร้อยสี่สิบสี่คำสั่งซื้อก็คือ จำนวน โอ เค เอ็ม อี ซี เขาจะขายเป็นจำนวนเลยนะ ก็คือแพงมากๆเลยนะเพื่อนนะถ้าจะซื้อไปอ่ะถ้าจะซื้อไปฝากกินดอกเบี้ยโอ้โหดมากเลยเพื่อน มันเป็นแค่เศษของเหรียญนะเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ใช่หนึ่งเหรียญเต็มนะเพื่อนนะโอ้โหแพงมากเลยเพื่อนนะ อันนี้ก็ราคาขายก็ ราคาซื้อจะแพงกว่าประมาณ เกือบเกือบหนึ่งดอลลาร์นะเพื่อนนะประมาณศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่นะ อ่าราคาเหรียญก็ขึ้นทุกวันเลยถ้าเพื่อนอยากรู้ว่ามันขึ้นไม่ขึ้นมันก็ไล่ไล่ดูคลิปผมนะที่ผมลงอ่ะเนี่ยมันมันขึ้นทุกวันเลยมันจะเตะหกดอลลาร์แล้วนะ มันเป็นเหรียญระบบนิเวศนะเพื่อนนะดังนั้นการที่เหรียญมันจะลงอ่ะยากมากนะเพื่อนนะ เนี่ย มูลค่าเห็นปะ ห้าจุดแปดแปดอ่าตรงนี้เราไม่ต้องดูนะให้เราดูราคาซื้อเหรียญเป็นหลักนะ อ่าห้าจุดเก้าเนาะ ห้าจุดเก้าดอลลาร์อันนี้ราคาเหรียญก็คือเพื่อนมีติดมือถือไว้ก็โอเคส่วนการนับเหรียญว่าเรามีพอไหม ดูยังไงอ่า ไอ้ศูนย์จุดข้างหลังเนี่ยเหมือนจะเป็นค่าแก๊สค่าอะไรนะในความคิดผมนะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเพื่อนพอไหมให้ผมให้ดูคลิปนี้เป็นหลัก นี่คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ผมมีอยู่ ฮะ ไอ้เลขศูนย์ข้างหลังเนี่ยตัดทิ้งไปก่อนอ่ะนี่คือที่ผมมีอยู่ตอนเนี้ย ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเอง โอเคเนาะ อ่าไอ้เลขขาวๆข้างบนเนี่ยคือเหรียญใหญ่สุดก็คือหนึ่ง แต่ถ้า ลองจากเลขขาวมา ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเท่ากับว่าเรามีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเอง เนาะเผื่อใครไม่เข้าใจเนาะการนับเหรียญ แต่ผมคิดว่าไอ้เลขหลังเนี่ยมันมีค่าอยู่แล้วแหละมันต้องมีประโยชน์แล้วในอนาคตต่อไปนะ งานมันไม่ทำมาแบบนี้หรอก เพราะเหรียญมันแพงเหรียญมันขึ้นทุกวันเลยนะเพื่อนนะขึ้นผมยังไม่เคยเห็นเหรียญอะไรมันตกเลยนะ เหรียญตัวอื่นตกเต็มเลยแต่เหรียญตัวนี้มันขึ้นทุกวันมันจะแตะหกดอลลาร์แล้วอ่ะมันขึ้นทุกวันมันขึ้นวันละ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง นะสังเกตดูนะเพื่อนลองเข้าไปดูแอปดูนะ วันก่อนมันอยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า ถูกป่ะแล้วมันขึ้นมาแปด เก้า สิบแล้วก็ขึ้นมาเก้ามันขึ้นมาทุกมันขึ้นวันละ ศูนย์จุดหนึ่ง เลยนะ โอ้โหดมากเลยนะเพื่อนนะ จะต่อไปมันจะเป็นเหมือนเหรียญบิตคอยน์นะเพื่อนนะแอปตัวเนี้ย ก็คือมันขึ้นทุกวันเลยอ่ะ เป็นเหรียญระบบนิเวศของเหรียญดอลลาร์นะเงินดอลลาร์มันก็เลยขึ้นนะเพื่อนนะ มันก็เลยตกยากนะ อ่า คลิปนี้ก็พูดเรื่อยเปื่อยเนาะก็ฟังเอาเนาะ ใครฟังจบก็ดีใจด้วยถ้าใครไม่เข้าใจยังไงอยากขายเหรียญก็คือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อ่า เฟซบุ๊ก ไว้ให้เนาะ ทักสอบถามได้เลยไม่ต้องด่ากันก็พอผมมาทำคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้อะไรหรอกผมก็มาทำคลิปแนะนำเพื่อนๆเพราะผมเป็นคนพาเพื่อนมาสมัครเนาะผมก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นด้วยนะก็คือ แนะนำในการสมัครผมก็เป็นคนแนะนำมาแล้วก็วิธีเล่นเนาะวิธีเก็บเหรียญเนาะส่วนเพื่อนๆมีเหรียญอ่ะไม่ต้องห่วงเลยเหรียญตัวนี้หาซื้อไม่ได้ผมยังหาซื้อไม่ได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย ในเฟซเต็มเลย ไม่มีสักคนเลย ทักมาหาจะขายไม่มีมีไม่พอเนาะ มันต้อง ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนนั้นเพื่อนนะถึงจะขายได้นะ อ่าตอนนี้ฝากรายวันนะเพื่อนนะอ่าฝากรายวัน ถอนได้ทั้งทุนถอนได้ทั้งดอกเบี้ยอ่าคงที่คือฝากรายเดือนขึ้นไปนะเพื่อนนะ อ่าสำหรับคนไม่ร้อนเงินคนไม่เอ่อไม่เดือดร้อนอะไรก็ฝากรายปีไปเลยเนาะ เนี่ยเห็นป่ะผมฝากไปเห็นป่ะเนี่ยฝากรายปีเลยผมฝากไปเลยเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ย สามร้อยหกสิบห้าวันฝากทิ้งไปเลย เนาะอนาคตมันแพงอยู่แล้วเพื่อนนะ แล้วอย่างหนึ่งมือถือมันก็ไม่ได้เปลืองความจำอะไรมันก็ไม่ได้กินแบตกินมือถือกินแบตอะไรมันก็ปกติอยู่นะเพื่อนนะ ก็ตามนี้เนาะ ปัญหาคือที่เพื่อนเก็บช้าเก็บอะไรก็คือไม่สแกนนั่นแหละอ่าผมก็บอกไว้หมดเนาะวิธีสมัคร คลิปหน้านั้นนะวิธีสมัครวิธีสแกน วิธียืนยัน เอ็ม อี เอ ดี ก็บอกไปหมดแล้วเนาะ ราคาเหรียญก็ขึ้นทุกวันเลย อ่าเราจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ให้อ่าเผื่อใครอยากขายเหรียญคือถอนไม่เป็นไงเพราะระบบถอนมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงนะ คือมันทำแบบนั้นขึ้นมาเพื่อเป็นการป้องกันการโอนผิดนะเพื่อนนะ ผมเข้าไปดูใน ดับเบิลยู แอล ดี แล้วเนี่ย กลุ่มนะโอนผิดทำไงคะโอนผิดทำไงครับมันจะเจอปัญหานี้ทุกวันเลยท่านเพื่อนอยู่ในกลุ่ม ดับเบิลยู แอล ดี นะมันจะเจอปัญหาตัวเนี้ยทุกวันเลยนะครับผมก็เลยแอปตัวนี้เขาก็เลยทำขึ้นมาเป็นคนกลางนะเพื่อนนะอ่า เนี่ยมันคือคนกลางนะเพื่อนคือ คือไม่ต้องกลัวมันจะผิดเลยถ้าเพื่อนส่งผิด ไอ ดี ผิดส่งเชนผิดอ่ะเขาจะไม่ส่งให้เพื่อนๆเลย เขาจะตีเหรียญกลับมาที่ ไอ ดี ของเพื่อนๆอัตโนมัติเลยนั้นเขาก็เลยทำขึ้นมาแบบนี้เพื่อป้องกันตรงนั้นนั่นเพื่อนนะอ่า เขาจะตีเหรียญกลับเข้ามาที่ เอ็ม อี ดี ของเพื่อนๆเลย ต่อให้เพื่อนส่งไปผิด กดผิดอะไรก็ตามเขาจะส่งกลับมาเลยดังนั้นเราไม่ต้องกลัวมันก็เลยเหรียญตรงนี้มันก็เลยขึ้นทุกวันนะมันคือมันป้องกันการผิดโดยล้านเปอร์เซ็นต์เลยมันไม่มีทางผิดนะ เพราะว่ามันเป็นคนกลางนะเพื่อนนะ อืมมีคนกลางส่งให้เราเนี่ยแอดมินเนี่ยส่งให้เราตลอดนะ ถ้าเราส่งให้เขาผิดเนี่ยเขาก็ไม่ส่งให้เราอยู่แล้วเพราะเขาก็ตีกลับ แต่ถ้า ดับเบิลยู แอล ดี เพื่อนส่งผิดถูกปะจบเลย จบเฮเลยอ่าเขาก็เลยทำเป็นแอดมินกลางขึ้นมานะเขาป้องกันอย่างนั้นแหละ เผื่อเราคัดลอกไปเนี่ยเราคัดลอกตรงอยู่แต่พอเราไปกรอกปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งผิดตัวหนึ่งไม่จบเลยนั่นเพื่อนนะ แล้วเราคัดลอกผิดไปตัวหนึ่งนี่คือมันไปคนอื่นเข้าคนอื่นในนั้นเพื่อนนะ โค้ดมันผิดตัวหนึ่งเนี่ยจบเลยนะเพื่อนนะ ที่ผมกล้าพูดได้ผมเล่นหลายแอปนั่นเพื่อนนะไม่ได้แอปเดียวเนาะ อ่าแต่ผมก็แนะนำให้เพื่อนเล่นหลายๆแอปเนาะสัก สักสามสี่แอปนะเพื่อนนะต่อวันนะเล่นทิ้งๆไว้เผื่อมันช่วยได้มันอาจจะช่วยได้ไม่เยอะหรอกอาจจะพอได้ค่าน้ำมันรถได้ค่าเน็ตถูกปะ เออได้ค่าข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่าน้ำมันไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วนะเพื่อนก็ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลยเนาะ ดีกว่าเราปล่อยเวลาให้สูญเปล่าเนาะ ส่วนการนับก็แบบนี้เลยเอาคลิปนี้เป็นหลักเลยนี่คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ผมมีอยู่อ่าเอาเอาไปเทียบกับ ไอ ดี เพื่อนๆเลยว่ามี ศูนย์จุดหนึ่ง หรือยังเพราะว่าผมมีอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้ก็คือขายได้เลย ศูนย์จุดหนึ่ง อ่าแต่ว่าผมก็ไม่ได้ขายหรอกเนาะเพราะว่าผมก็จะไปฝากกินดอกเบี้ยเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> เพราะว่าผมก็ถอนจากแอปอื่นมาแทนนะครับผมถอนมาจาก ดับเบิลยู แอล ดี แล้วก็ เอ็กซ์ ดับเบิลยู แอล ดี เนาะถอนมาจากแอปอื่น ตามไปเนาะคลิปนี้เนาะ อ่าก็ยาวนิดหนึ่งสิบห้านาที เอ่อใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักสอบถามได้เลยอ่าทักสอบถามไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะครับผมคือผมถ้าผมว่างอ่ะเลิกงานมาผมก็ไปตอบเพื่อนๆอยู่ดีผมตอบทุกคนอยู่แล้วในทั้งในเฟซทั้งในคลิป ทั้งในไลน์ทั้งใน YouTube ผมตอบหมดถ้าผมเลิกงานมาผมก็จะไล่ตอบนะเพราะผมตั้งแจ้งเตือนเอาไว้นะ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาเลยว่าใครทักสอบถามอะไรบ้าง ก็คือผมยินดีนะครับผมเพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าผมไม่เล่นพนันออนไลน์นะเพื่อนจะติดตามในเฟซในไลน์ใน YouTube ก็ตามจะไม่มีพนันออนไลน์เลยแม้แต่นิดเดียวจะไม่มีโฆษณาขึ้นเลยพนันออนไลน์คือผมไม่ได้เล่นพนันออนไลน์เนาะผมก็กล้าแนะนำเพื่อนได้เนาะว่าสิ่งเนี้ยมันมันช่วยเพื่อนๆได้จริง มันมันมีประโยชน์นะเพื่อนนะ อ่าแล้วก็ ราคาเหรียญมันขึ้นทุกวันเลยนะเพื่อนผมไปดูโอ้ เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนนะ โอ้เห็นแล้วก็ตกใจนะเพื่อนมันขึ้นจะหกดอลลาร์เลยล่ะที่เราคุยกันแต่ก่อนมันแค่เท่าไหร่ห้าห้านิดๆเองนั่นเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เหลืออีกวันสองวันมันก็ขึ้นหกดอลลาร์แล้วนะเพื่อนนะแล้วเพื่อนต่อนี่เปิดตัวแค่สิบแปดวันนะเพื่อนนะสิบแปดวันเท่านั้น แค่สิบแปดวันเพื่อนๆเราเพื่อนๆคิดดูถ้ามัน ระยะมันแบบเหรียญบิตคอยน์หรือเหรียญอื่นๆนะเพื่อนๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพื่อนนะแค่ผ่านไปปีสองปีสามสี่ปีเนี่ยเพื่อนๆมีแค่เหรียญเดียวสองเหรียญนะเพื่อนๆก็ขายได้หลายดอลลาร์แล้วนะเพื่อนนะ ส่วนขายไม่เป็นถอนไม่เป็นก็ไม่ต้องห่วงขอแค่เพื่อนๆมีเหรียญนะเดี๋ยวผมจัดการให้เองนะครับผมเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะครับผมขอแค่มีเหรียญนะทักมาเลย เดี๋ยวผมจัดการให้จะกี่เหรียญก็ตามผมจัดการให้ได้หมดเลยนะครับผม เนาะไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าผมขึ้นตรงกับทางแอปเขาเลยนะครับผมผมคุยกับผู้พัฒนาเขาเลยเนาะ อ่า ก็คือ คือติดปัญหาอะไรก็คือทักมาถามถามได้เลยอ่าไม่ต้องด่ากันก็พอนะครับผมอ่าไม่ต้องด่าไม่ต้องแบบเสียดสีอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะผมทำคลิปมาเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ส่วนการชวนสมัครเอ่อได้เลทร้อยได้เลทร้อยยี่ไม่มีจริงนะครับผมแอปตัวนี้มันได้ไม่ถึงสิบบาทนะเพื่อนนะ อืม ดังนั้นอย่าไปเชื่อนะครับผม จะไปหาเชื่อใครนั่นเพื่อนเนาะ สมัครคือสมัครกับผมก็ได้ หรือสมัครจากคนอื่นก็ได้นะครับผม ว่ามันได้ค่าเชิญมันแทบจะไม่ได้อะไรนะเพื่อนนะค่าเชิญนะ อันนี้ก็แนะนำไว้นะเพื่อนเนาะเออฝากไว้ก่อน อ่าอันนี้ก็คือแบบผมคุยกับเขาโดยตรงเลยนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นกับผู้พัฒนาแอปโดยตรงเลยนะเพื่อนนะอ่าแก้ปัญหาก็คือเขาส่งจะได้เขาส่งอีเมลมาให้นะอ่าอันนี้นะเพื่อนนะ แล้วผมก็ได้รางวัลจากทางแอปเขาด้วยนะเพื่อนนะอ่าเพื่อเพื่อเอาไว้มาทำคลิปบอกเพื่อนๆนะครับผมอ่า อันนี้ก็ผู้พัฒนาก็ส่งแอปส่งมานะครับผมเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังเนาะอ่าสวัสดี ผู้ประสานงานการฝ่ายตลาดโซเชียลมีเดียแอป X เอ่อ MEC ฉันอยากจะแสดงความขอบคุณที่เป็นเอ่อผู้ใช้ผู้มีผลงานโดดเด่นที่สุดระดับการมีส่วนร่วมกิจกรรมของคุณสร้างความประทับใจของเราอย่างแท้จริงอ่าแล้วก็ ตอนนี้เรากำลังมองหาความร่วมมือสมาชิกโดดเด่นชุมชนแล้วก็เหมาะสมอย่างยิ่งเราอยากก็คือเขาอยากฟังความเห็นนะครับผมว่ามันติดตรงไหน ว่าคนสมัครไม่ผ่านตรงไหน อะไรยังไงนะครับผมอ่าตอนนี้ผมก็ บอกไปเลยครับว่าการสแกนบัตรประชาชนเนี่ยมันยากเกินไปอ่า ไม่ติดแล้วก็สมัครไม่ผ่านอ่า แล้วก็การยืนยัน เอ็ม อี ดี คนคนไทยส่วนใหญ่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่าแล้วก็ไม่เข้าใจว่า เอ็ม อี ดี คืออะไร แล้วส่วนภาษาอังกฤษนี่เขาก็บอกว่าเออฉันเข้าใจดีว่าคนไทยส่วนใหญ่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วฉันก็จะเอาเรื่องนี้เข้าไปเป็นที่ประชุมแล้วก็จะทำการแก้ไขต่อไปแต่ผมมองดูตรงนี้มันค่อนค่อนค่อนข้างยากนะเพื่อนนะ เพราะว่าแอปตัวนี้มันส่วนมากมันเป็นภาษาอังกฤษนะเพื่อนนะแอปต่างประเทศแต่ว่าในตัวแอปอะภาษาไทยก็ถือว่าประมาณเกือบเกือบแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะทั้งนั้นในนั้นอ่ะแปด แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์คือภาษาไทยล้วนเลยนั่นเพื่อนนะอ่า อ่าก็ประมาณนี้นะก็บอกเขาไปประมาณนี้เขาก็รับเรื่องเรียบร้อยแล้วเพื่อนนะอ่า ก็คือคุยกับเขาโดยตรงก็ได้รางวัลมาจากเขาแหละมาทำคลิปทำอะไรบอกเพื่อนๆตกนะ อ่า ส่วนราคาเหรียญก็ขึ้นทุกวันเลยมาให้กำลังใจสำหรับสายขุดเนาะ คลิปเนี้ยเอาเลยดูตอนเนี้ยปีเนี้ยอ่าอีกปีหนึ่งหรือปีสองปีเรามาดูอ่ะอาจจะพุ่งจวดไปเลยนะเพื่อนนะ อ่าแต่ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจเลยจริงๆเนี่ยฟังคลิปก็ไม่เข้าใจ กดมาที่โปรไฟล์เลย ศูนย์ช่วยเหลือ มัฟอ่าไม่เข้าใจแล้วก็ตรงนี้เลยติดปัญหายืนยัน เอ็ม ดี เอ็ม อี ดี ไม่ผ่าน ติดปัญหาตรงไหนเข้ามาตรงนี้เลยแล้วก็ส่งเรื่องให้เขาเลยส่งรูปภาพให้เขาดูด้วย ส่ง เอ็ม อี ดี ให้เขาดูด้วยส่ง ยู ไอ ดี ให้เขาดูด้วย ยู ไอ ดี ตรงนี้เห็นปะ ยู เอส อี อาร์ เนี่ยคือ ยู ไอ ดี เนี่ยตอนนี้ศูนย์ช่วยเหลือแล้วก็เลือกเลยว่าติดปัญหาตรงไหน เนาะ อ่าสำหรับผู้ใช้ใหม่อ่าศูนย์ประกาศตัวมือสำหรับผู้เริ่มต้นอ่าก็เข้ามาดูเลยเนี่ย ไม่เข้าใจตรงไหนก็เข้ามาดูเลย อ่าแล้วก็คุยกับเขาโดยตรงเลยนะครับผม อ่าเนาะ อ่าส่วนเหรียญก็แนะนำอีกอีกรอบหนึ่งเนาะรอบที่ห้าเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง คือเอารูปของผมเนี่ยเป็นหลักเลยนี่คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ผมมีอยู่ตอนนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอ่านี่แหละ ศูนย์จุดหนึ่ง แค่นี้แหละ อ่านับจากเลขขาวๆข้างบนไปข้างหลังไปเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ผมก็มีอยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเอง อ่าซึ่งผมก็ไม่ได้ถอนให้ดูเนาะเพราะว่าคลิปถอนก็เยอะแล้วเพราะว่า ผมจะไปฝากกินดอกเบี้ย รายวันนะเพื่อนนะอ่า ก็ผมฝากไว้ทั้งรายวันแล้วก็รายปีเลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าแอปเนี่ยต่อๆไปยังไงก็แพงนะเพื่อนนะ แต่ก่อนผมดูคลิปบิตคอยคนหนึ่งนั่นเพื่อนนะของพี่คนหนึ่งใน YouTube อะผมดูมาประมาณสองล้านกว่านะไม่รู้ว่าใครทันหรือเปล่านะมันเป็นคลิปสอนถอนเข้า Binance ไทยกับ Bitkub นะไม่รู้ว่าแกคลิปแกชื่ออะไรหรือเปล่า ผมดูบิตคอยตอนนั้นนะสองสองไม่ถึงสองล้านด้วยประมาณล้านเจ็ดล้านแปดนะเหรียญบิตคอยหนึ่งเหรียญนะทุกวันนี้สี่ล้านกว่า <laughs> ผ่านยังไม่ถึงปีนะคลิปนั้นนะประมาณแปดเดือนเองโอ้โหสุดยอดเลย แล้วก็เหรียญตัวอื่นก็เหมือนกันนะเพื่อนนะ เหรียญ บี เอ็น บี เหรียญเอ่อ อี ที เอช เนี่ย ไม่กี่ร้อยดอลลาร์ยังไม่ถึงห้าสิบดอลลาร์นะแต่พอมาดูทุกวันเนี่ยพันกว่าดอลลาร์เลยนะเพื่อนนะโอ้ มันขึ้นไวมากเลยนะเพื่อนนะ อ่าตัวนี้ก็น่าเล่นนะเพราะเป็นเหรียญระบบนิเวศนะ อ่าคลิปนี้ก็ยาวมากๆแล้วถ้าใครฟังจบก็ ดีใจด้วยขอบคุณด้วยมาฟังผมบ่นอ่าก็ฝากเตือนเพื่อนๆแหละ สมัครเลสร้อยร้อยยี่ก็ไม่มีจริงงั้นเพื่อนเนาะเออ มันได้ค่าเกียร์ไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำเพราะถ้ามันได้ขนาดนั้นน่ะผมรวยไปแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนบุกเบิกเลยนะครับผมแอปตัวเนี้ยเออ แล้วผมก็เป็นคนที่คุยกับอ่าตัวผู้พัฒนาเขาโดยตรงเลยนะเพื่อนนะอ่า คุยกันโดยตรงเลยมีปัญหาอะไรก็คือทักไปหาเขาได้เลยเขาตอบ แต่เขาก็เอาเรื่องนี้ไปประชุมเลยนะครับผมที่ผมไม่ได้ไปก็คือไม่ได้ไปที่สิงคโปร์นะครับผมไม่ได้ไม่ได้รวยขนาดเนาะไม่ได้รวย มีเงินมีทองที่จะไปเปิดตัวกับเขาเนาะ แต่ก็ถือว่าเป็นได้ผู้มีส่วนร่วมสูงสุดของทางแอปนะครับผมก็คือใครมีปัญหาอะไรติดปัญหายังไงก็คือทักมาหาผมได้เลยนะครับผม อาจจะถ้าถ้าปัญหายังไงแก้ไม่ได้หรืออะไรเนี่ยผมก็จะทักไปหาเขาแล้วก็ส่งเรื่องให้เขาแบบตรงๆเลยนะครับผมก็คือจัดการได้หมดเลยนะ อ่าไม่ต้องเป็นห่วงตรงนั้นนะครับผมผมก็เป็นคนโปรโมทให้แอปเขาด้วยนะเป็นผู้บุกเบิกเนาะส่วนสมัครร้อยยี่ร้อยหนึ่งอ่ะไม่มีจริงนะครับผมไม่ต้องไปสมัครเนาะ ถามว่าสมัครได้ไหมสมัครได้อ่าแต่เพื่อนๆก็ไม่ได้เงินอ่าไอ้ร้อยยี่หรือร้อยหนึ่งร้อยบาทจากมิจฉาชีพแต่เพื่อนๆก็จะได้เหรียญมาแทนนะอ่าเป็นหนึ่งเหรียญ กับอีก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แค่นั้นแหละ มิจฉาชีพมันไม่มีปัญญาไปจ่ายเพื่อนๆหรอกนะครับผมร้อยหนึ่งร้อยยี่อ่ะมันไม่มีหรอกนะครับผม เนาะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะถ้าใครติดปัญหายังไงก็ทักมาเลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อ Facebook ไว้ให้อ่าเผื่อใครมีเหรียญแล้วอยากจะขายเหรียญ อ่าส่วนราคาผมก็จะตีให้ตรงนี้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ยาวนิดหนึ่งเนาะก็คือตีตีให้ตรงนี้เลย เอาตรงนี้มาคูณบวกลบคูณหารแล้วก็ ตีมูลค่าเหรียญให้เพื่อนๆตรงนั้นเลยก็คือไม่มีการโกงกันเลย แม้แต่สตางค์เดียวนะครับผมอ่ะเนี่ยก็คือเอาเอาราคาเหรียญตรงเนี้ยเทียบเลยนะครับผม อ่าถามว่าเทียบยังไงล่ะ ก็นี่เลยอ่า ตอนนี้อยู่ที่ ห้าจุดเก้า ดอลลาร์ต่อเหรียญแล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้กี่บาทก็เทียบเลย ห้าจุดเอ่อ ศูนย์จุดห้าเก้า ดอลลาร์อ่าก็คือ ก็คือเอาตัวนี้เทียบไปเลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะว่า ศูนย์จุดหนึ่ง ได้กี่บาท ศูนย์จุดห้าเก้า ดอลลาร์นั้นเพื่อนนะ ศูนย์จุดห้าเก้า ดอลลาร์คูณ เงินดอลลาร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์นะเพื่อนนะ ประมาณแปดสิบสตางค์ ก็ประมาณสิบเก้าบาทนั้นเพื่อนนะอ่า ศูนย์จุดหนึ่ง สิบเก้าบาท ถ้าหนึ่งเหรียญมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หนึ่งเหรียญมันจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสามสิบสองคูณ หนึ่งเหรียญอยู่ที่ประมาณเอ่อร้อยเก้าสิบสามบาทนั้นเพื่อนนะตอนนี้นะ หนึ่งเหรียญอยู่ที่ร้อยเก้าสิบสามบาทเนาะ อ่ารางวัลก็มีจากการเชิญเพื่อน จากการฝากกินดอกเบี้ยเช็คอินแค่นั้นเลยนะครับผม ก็ มีแค่นั้นแหละแอปนี้มันไม่มีอะไรนะมันมันไม่มีภารกิจอะไรให้ทำนะเพื่อนนะอ่า ก็เลยมาแนะนำเนาะสำหรับคนที่มีเวลาคนเราก็ทำงานทั่วไปเนาะจะให้มานั่งเล่นแอปทั้งวันก็คงไม่ไหวหรอกเนาะ ถามว่ามีหลายแอปไหมมีเยอะแต่แอปบางแอปมันต้องทำภารกิจเยอะก็เลยไม่แนะนำดีกว่า เพราะว่ามันคงไม่มีใครมาว่างพอที่จะทำภารกิจทั้งวันหรอกนะครับผม รวมทั้งตัวผมเองด้วยเนาะผมก็ทำคลิปเนี่ยก็เลิกงานมาก็ทำคลิปนะ ถ้าถ้าใครฟังจบก็ดีใจด้วยเนาะ ถ้าเผื่อเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผมอ่าคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แชร์ไปเยอะนะครับผมเผื่อคนไปเจอเนาะเจอมิจฉาชีพอะไรหลอกให้สมัครอะไรเงี้ยเออ เผื่อมาฟังคลิปผมอะไรเงี้ยส่วนมูลค่าเหรียญก็ขึ้นทุกวันนะเพื่อนเนาะก็ดีใจกับตัวแอปก็ด้วยนะดีใจกับเราด้วย ขึ้นทุกวันมันก็ดีกับเราเราเก็บมาแล้วขายทีเดียวก็ได้เยอะนะเพื่อนนะคุ้มนะ อ่าผมก็มีอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง อ่ะถ้าจะขายก็ได้สิบเก้าบาท อะไรประมาณนี้ก็คือยังไม่ขายเนาะไปฝากกินดอกเบี้ยเนาะ เกิดเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ